สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งผ้าอยู่ น่าจะประมาณ3บ้านนะครับแต่ว่าอีกบ้านหนึ่งจะเป็นผ้าลึกลับนะครับท่านผู้ชมเป็นพระสมเด็จแต่ว่าเรามาดูเหรียญก่อนนะครับเหรียญทุกรายการผมออกแบบรับการพระแท้ตลอดชีพนะครับที่เพจนะครับซึ่งเป็นวิชาที่ผมถนัดนะครับอันดับแรกนี่เรามาดูก่อนว่าลูกค้าเช่าพระอะไรกันบ้างครับเกือบ30รายการครับ เกือบ30รายการครับ2บ้านนะครับไปที่กาฬสินธุ์แล้วก็ไปที่ทางด้านของ จังหวัดชลบุรีนะครับผมอัดฉุกเฉินก็ตะกุกตะกักหน่อยต้องกราบขออภัยนะครับเดี๋ยวเรามายก ดูพระให้เยอะๆก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเรามาดูก่อนว่ามีพระรายการไหนบ้างนะครับ ระหว่างนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่ผมเช่าพระทุกวันนะครับเต็มเลยท่านผู้ชมนะครับ เต็มรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับเช่าทุกวันบางรายการก็ยังไม่ได้ออกนะครับท่านผู้ชมนะบางรายการก็ยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่ลูกค้าเช่าแล้วก็โอนยอดเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับท่านผู้ชมครบ เขาเรียกว่าอนุสรณ์ อาชาตะนะครับ190 ปีครับปี2521ออกที่วัดเกตชโยนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้นี่น่าเก็บมากครับ หลวงพ่อโตวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง แล้วก็พระเกจิชื่อดังอาทิเช่น หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับแล้วก็โอ้เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมนะครับรายการนี้ก็ไปอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เดี๋ยวผมจะพูด คร่าวๆนะท่านผู้ชมนะจะมีทั้งไปอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็ไปอยู่ที่ชลบุรีนะครับลูกค้าประจำผมนะครับนี่นะครับส่วนรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับชั่วโมงนี้ลูกค้าเก็บเยอะมากครับนี่2530แท้ทันแน่นอนครับ นี่ครับชุบนิกเกิลมานะครับ ไปอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ ด้านบนนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อโต วัดทุ่งน้อยนะครับนครปฐมนะครับแบบนี้นะถ้าผมจะไม่ผิดก็น่าจะ1กว่าๆนะครับสวยงามมากครับชุบนิกเกิลไม่ได้ใช้เลยนะครับพระทุกรายการสวยงามเหลือเกินไปอยู่ที่ทางด้านของกาฬสินธุ์นะครับเขาเล่นเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปลุกเสกนะครับแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นพระหลักพระย่อยครับหลวงพ่อให้เท่ากันแน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับพระที่ว่ายังหลับไหลอยู่ในอดีตนี่ก็มีเยอะแยะมากมายครับใครเห็นก่อนก็เก็บก่อนนะครับท่านผู้ชมบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเช่าแพงๆครับเราพยายามเช่า เขาเรียกว่าพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านมาดูก่อนนะท่านผู้ชมนะครับก็ย่อยวันนี้หลักวันหน้านะครับส่วนรายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับซึ่งได้พระเดชพระคุณท่านนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งเป็นศิษย์เอกท่านเนี่ยปลุกเสกนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเอกราชนะครับนี่เห็นไหมครับ ด้านบนนะครับสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น นะครับนี่ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับชั่วโมงนี้เหรียญสายเหนียวนี่ออกดีเหลือเกินครับหลังยันเกาะเพชรนะครับต้นตำรับเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ยันเกาะเพชรนี่หลวงพ่อปานนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นศิษย์เอกขั้นได้รับวิชามาเต็มๆนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นลักษณะ พระเนื้อดินนี่หลายตังเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ ต่างๆนักษัตริย์นี่นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนี่ชอบเหรียญนะครับเพราะว่าทุนทรัพย์เรายังไม่เยอะแยะมากมายก็นำเหรียญมาเผยแผ่บารมีนะครับก็ลูกค้าผมก็ชอบเหมือนกันครับก็ได้นำไปเก็บนำไปศึกษานะครับท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่ดูง่ายสบายตานะครับไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ชุดนี้ไปอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ5รายการนะครับมาดูชุดที่ไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นลูกค้าประจำผมระดับ VIP เลยเช่าเกือบ20 กว่ารายการเลยทีเดียวนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยงามมากครับหิ่งๆนะครับแบบนี้นะครับไปอยู่ที่ ชลบุรีนะครับเดี๋ยวไปไวๆนะครับ พระนี่ไม่มีราคากลางนะท่านผู้ชมเห็นครับส่วนเหรียญนี้เขาเรียกว่า เหรียญหลวงพ่อผิววัดสามโคกนะครับ นี่ราคากลางผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมกะเกณฑ์นะครับบางท่านก็เปิดเป็นพันเลยหลักพันก็มีนะครับปี15นะครับดูง่ายดีนะครับแบบนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทองฝาบาทหรือว่าเนื้อทองเหลืองปั๊มนี่แหละครับโอ้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับท่านผู้ชมพูดไปก็ เบอร์ไปแหละท่านผู้ชม <laughs> ต้องกราบขออภัยด้วยครับเหรียญนี้สวยงามเหลือเกินนะครับผมพยายามที่จะเช่านะครับพระเหรียญซึ่งเป็นพระ ซื้อง่ายขายคล่องระดับที่ว่ายังไม่มีราคาสูงมากนี่หรือว่านักสะสมยังมองไม่เห็นหรือว่าเซียนใหญ่ๆยังมองไม่เห็นนี่เอามาดูเยอะๆนะครับเราจะได้เห็นพระหลากหลายหลายวาระหลายปีแล้วก็หลายวัดหลายภาคมาดูซึ่งวิชาดูเหรียญนี่ดูเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นพระหลักหรือพระย่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับปีเดียวกันยุคเดียวกันดูเหมือนกันอ่ะส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับหลวงปู่ดูร่วมปลุกเสกด้วยนะครับพิธีดีเลยนะครับเห็นไหมครับธนาคารศรีนครนี่ นะครับ สร้างพระเหรียญเยอะเนื่องจากผู้ที่ดูแลธนาคารศรีนครหรือผู้มีอำนาจนี่นะครับชื่นชอบในพระเครื่องนะครับผมก็ยังไม่ได้เอ่ยนามท่านต้องกราบขออภัยนะครับนี่ธนาคารศรีนคร2523นะครับนี่ไม่ได้ใช้เลยลักษณะลมมันปูแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นพระดีพิธีใหญ่ซึ่งพระแก้วมรกตก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะรายการนี้ก็ไปอยู่ชลบุรีนะครับส่วนรายการต่อไปนะครับเป็นนะครับเหรียญข้าวหลามตัดซึ่งมีอนาคตไกลเหลือเกินเป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะครับโคสปัญโย นี่ครับพระเกจิชื่อดังแห่งยุคนี้เลยนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดซึ่งออกแบบแกะบล็อกแม่พิมพ์ได้สวยสดและงดงามมากนะครับอนาคตสดใสเหลือเกินครับจับตาดูได้เลยนะครับนี่ครับลูกศิษย์ลูกหานี่โอ้นะครับสายอีสานนี่ทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะท่านผู้ชมนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมรายการนี้ก็ไปอยู่ชลบุรีนะครับ ย่อยวันนี้หลักวันหน้านะครับพระเวลาได้ขึ้นราคาเนี่ยขึ้นข้ามวันข้ามคืนนะครับพระเครื่องนี่ท่านไหนอยู่ในวงการทราบดีอ้าวส่วนรายการต่อไปเป็นเหรียญเสมา พระครูวินัยท่อนทองนะครับ แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นเหรียญปี08ปีลึกเลยนะครับแท้ดูง่ายสบายตานะแบบนี้นะครับนี่นะครับเบสิกพระแท้ทั่วไปนะครับนี่ พระดีพิธีใหญ่แน่นอนครับแบบนี้นะครับเป็นเหรียญทรงเสมานะครับท่านผู้ชมนะรายการนี้ก็ไปอยู่ชลบุรีนะครับอ่ะไปไวๆนะครับส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับนี่ครับ สวยไหมครับท่านผู้ชมนะครับ เรียกว่ารุ่นครอบจักรวาลนะครับแท้ทันส่วนใหญ่เหรียญหลวงปู่แหวนนี่จะเป็นเหรียญผ้าดีพิธีใหญ่นะครับนี่ มีการ ปลุกเสกคณะเป็นหมู่คณะเยอะแยะมากมายครับส่วนเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญครูบากิษณะนะครับ59นี่นะครับ วัดป่าเวฬุวันนะครับนี่ครับโอเคนะครับเมตตาค้าขายนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญกลมหลัง12นักษัตริย์นะครับเป็นชั่วโมงนี้ก็หลวงพ่อเกษมเขมโกนี่เหรียญสายนี้ออกดีมากนะท่านผู้ชมครับร้อนแรงไม่มีหยุดนะครับรายการนี้ไปอยู่ชลบุรีนะครับไปไวๆนะครับส่วนรายการนี้เป็นเหรียญดีปีลึกครับปี2518เป็นพระดีพิธีใหญ่แน่นอนครับแบบนี้เลยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นการปลุกเสกหมู่คณะแน่นอนครับแบบนี้นะครับเอาไปดูเหรียญแพงๆได้เลยนะครับการแกะบล็อกการเกาบล็อกช่วงปีหนึ่งกว่าๆเห็นไหมครับท่านผู้ชม เราจดจำการแกะบล็อกนะครับเราจดจำศิลปะเราจดจำขอบตัดเราจดจำรมดำนะครับแล้วก็ได้พระดีพิธีใหญ่พระเกจิทั่วฟ้าแผ่นดินไทยมาปลุกเสกแน่นอนครับแบบนี้นะครับเราก็เอาไปเป็นองค์ครูนะครับเขาเรียกว่าพระแท้องค์ครูนะครับส่วนรายการนี้นะครับเป็นเหรียญเสมาวัดบพิตรพิมุขนะครับน่าจะเป็นวัดเชิงเหรียญนะไม่ท่านผู้ชมนะครับนี่บุญยฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมพระดีพิธีใหญ่แน่นอนครับลูกค้าผมเช่าเยอะนะครับก็คุ้มค่าแน่นอนส่วนรายการนี้ เป็นเหรียญพระเจ้า5พระองค์นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับด้านหลังเป็นหลังยันดวงครับครบรอบ25ปีธนาคารศรีนครนะครับพระดีปีลึกนะครับแบบนี้นะครับพระเกจิชื่อดังมาเยอะแยะมากมายครับนี่ครับนะโมพุทธายะนะครับแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้ครับ นี่ครับพระสุโขทัยธรรมราชานะครับเป็นเหรียญลักษณะนี้เลยครับสวยงามมากครับมั่งมีสีสุขวัดลาดสามัคคีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระดีพิธีใหญ่ครับลูกค้าผมเก็บเยอะเลยครับจดจำให้แม่นนะครับเราเช่าพระวันนี้ย่อยวันนี้หลักวันหน้าครับเราเอาพระองค์ครูนี่ไม่จำเป็นจะต้องราคาสูงนะครับท่านผู้ชมนะครับพระองค์ครูนี่เห็นไหมครับแบบนี้ก็เป็น หลวงปู่เหมือนวัดกำแพงครับท่านผู้ชมครับปีศูนย์กว่าๆเนื้ออัปปาก้าแท้ดูง่ายสบายตานะแบบนี้นะครับถ้าเป็นปิดตาท่านหลายตังค์นะท่านผู้ชมนะครับนี่รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหรือสีลิงดำเสกนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสกแล้วพระดีพิธีใหญ่นะครับแบบนี้นะครับได้ไปนะครับส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อโสธรนะครับนี่ครับที่ระลึกนี่เห็นไหมครับสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ครับหลังยันห้านโมพุทธายะนะครับ นี่ครับแบบนี้นะ สีเขียวเหนียวซับครับลูกค้าผมเก็บเยอะนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จสำเร็จทุกประการนะครับนี่แบบนี้เลย นี่นะวัดชัยชนะสงคราม5 ธันวาคม2514นี่ไม่ได้ใช้เลยท่านผู้ชมนี่ 100% 100% นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นสายเหนือนะครับรายการนี้เป็น พระเจ้าแก้วมรกตนะครับนี่ครับ สายเหนือพระเกจิชื่อดังเสกเยอะแน่นอนครับแบบนี้เลยครับปีลึกนะครับแบบนี้นะส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นรายการนี้นะครับว่ากันว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับนี่แดงแป๊ดเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับนี่พระดีพิธีใหญ่เยอะนะครับวันนี้นะส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับปีหนึ่งกว่าๆนะแบบนี้นะครับ นี่ครับรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นนะครับองค์พระลักษณ์พระสังกัจจายเนาะด้านหลังเป็นพระศิวลีโอ้ครบเครื่องเลยครับ เอาว่าโชคร้อยเท่าพันทวีคูณนะครับหายากนะครับที่เหรียญด้านหน้าจะเป็นพระสังกัจจาย เรียกทรัพย์เรียกลาภก็ด้านหลังจะเป็นพระแห่งโชคลาภครับพระศิวลีนะครับท่านผู้ชมปีลึกอีกต่างหากครับท่านผู้ชมนะรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็น เหรียญสายจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ครับหนึ่งกว่าๆนะครับจดจำศิลปะการแกะบล็อกเอาไปจดจำลักษณะของกระไหลทอง50 ปีขึ้นจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับรายการต่อไปจะหมดเวลาแล้วท่านผู้ชมนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ ก็เรียกว่าพระมงคลบพิตรนะครับพระดีพิธีใหญ่แน่นอน1,000,000%หลังยันห้านะโมพุทธายะนะครับ ท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ